ดาท่านพุทธาศาสน,นิกชนทั้งหลายละบรรดาท่านผู้มีสูตรสมณีทั้งหลายเวลานี้ใกล้จะถึงเวลาจเจริญพระกรรมฐานและก่อนหน้าที่จะอธิบายวิธีการจเจริญพระกรรมฐานก็จะขอนำอาจารณาสิบห้ามาพูดกับรรดาท่านพุทธบริษัทก่อน าารพราะว่าจรณาณนี้แปลว่าความระพฤติไม่ว่าจะเป็นพิสุทธิ์สมณรอุบาสกอุบาสิกาที่ประกาศตนว่ามีความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะต้องปฏิบัติเสมอกันเพราะว่าการจะอยู่ที่ใดก็ตามถ้ามีความประพฤติไม่เสมอกัน ก็ต้องถือว่าไม่ใช่พวกเดียวกันหรือว่าหากว่าจะเป็นพวกเดียวกันก็เป็นพวกที่แตกแยกออกไปเป็นสองฝ่ายว่าฝ่ายธรรมวาทีกับฝ่ายอาธรรมวาทีคำว่าธรรมวาทีก็หมายถึงว่าพูดโดยธรรมแลพูดตามธรรมอาธรรมวาทีก็เรียกว่ากล่าวผิดธรรม วันนี้สำหรับเจรณาสิบห้าที่จะพูดในวันนี้ก็จะขอย้ำถึงถึงเรื่องโอศีลตามปกติเพราะว่าเรื่องของศีลยังไม่จบที่เราเคยฟังกันมาแล้วในการก่อนเรื่องของศีล้วววากันเดียวเดียวก็จบแต่สำหรับในการนี้จะเห็นจะยอมจบเร็วๆไม่ได้ เพราะศีลสมถะาึ่งเป็นแปลว่าพูดถึงพร้อมปริศิลเมื่อคืนนี้แล้วมาก็ได้พูดถึงอาการของการเข้าถึงความเป็นผู้พร้อมปริศินวันนี้จะพูดถึงอนิสงส์ของศีลโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะพูดศีลแ็กคือศีลห้า มณนนิสงส์เขสินเล็กมีสินใหญ่ก็มีสินกลางก็ต้องมีเหมือนกันสินใหญ่ก็ได้แก่สินสองร้อยยี่สิบเจ็ดสินกลางก็เร้แก่สินสิบที่จะพูดถึงเรื่องอน,นีิสงของสินก็เพราะว่าเวลานี้ได้ยินข่าวอยู่เสมอว่ามีคนชอบพูดกันว่าพระพุทธศาสนาไม่ได้ช่วยอะไรแก่โลกเลย เป็นอาว่าโลกที่มีพระพุทธศาสนาอยู่ในไร้ประโยชน์นี่เป็นวาจาที่เคยได้ยินมาจากหลายกระแสะถ้ารดยะกล่าวต,ตามความเป็นจริงแล้วพระพุทธศาสนาเต็มใจช่วยโลกอยู่ตลอดเวลาและก็ช่วยอยู่วยการไม่หยุดยัง แต่เท่าว่าบุคคลผู้รับความช่วยเหลือจากพระพุทธศาสนาหายากดังนั้นในเรื่องการที่พระพุทธศาสนาช่วยโลกความจริงช่วยมากอาการที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ช่วยโลกมีถึงแปดหมสี่พรนธรรมคขันวันนี้จะมาพูดเพียงธรรมคขันเดียวคือศีลขัน เฉพาะสิงข้อเดียวชาวโลกถ้าใช้ปัญญาพิจารณาตามก็จะพิงทราบว่าพระพุทธศาสนาช่วยโลกอยู่ตลอดเวลาเว้นไว้แต่ชาวโลกเท่านั้นที่ไม่ยอมรับความช่วยเหลือของพระพุทธศาสนาที่มากล่าวกรรมดาพวกท่านทั้งหลายก็เพื่อเป็นความรู้ที่ท่านทั้งหลายจะได้นำไป ชีช้แจงกบับบรรดาบุคคลหลายที่ยังไม่เข้าใจในพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำว่าศีลที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าช่วยโลกวิธีการช่วยโลกและช่วยชาวโลกมีความสุขช่วยให้ชาวโลกมีความมั่งคั่งสมบูรณ์ไม่ได้ทรัพย์สิน ช่วยช่วยชาวโลกให้มีความปราศจากภัยอันตรายใหญ่มีโครคภัยไข้เจ็บมีประสาทฟั่นเฟือนเป็นต้น <c oughs> ความจริงเรื่องเขงโาโรคภัยไข้เจ็บนี้ถ้าจะก,กล่าวกันไปก็ย่อมมีแก่ทั้งชาวโลกและเทวาธรรมแต่ด้ว่าทางด้านพระพุทธศาสนาก็ช่วยไว้มากบรรเทาโาครคภัยไข้เจ็บได้มาก ตัวอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลห้าประการที่องค์สมเด็จพระวิชิตามานบรมศาสดาสัมมาสัพพุทธเจ้าทรงสอนที่กล่าวว่าเป็นปกติของศีลอานนิส่งแห่งการประพฤติธปฏิบัติศีลไม่ใช่ว่าเราจะไปนั่งหวังกันเอาชาติหน้าเสมอไป ความจริงผลแห่งคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าพระองค์มุ่งหวังผลปัจจุบันเป็นสำคัญไม่ใช่มุ่งหวังผลชาตินาคือต้องการให้มีผลในปัจจุบันในขณะที่ปฏิบัติเ <c oughs> จนนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังโปรดพิจารณาตามนี้ ก็จะเห็นว่าองค์สมเด็จพระจินาสีที่สอนธรรมะแก่บ,บรรดาท่านพุทธบริษัทช่วยโลกหรือไม่ช่วยคำว่าศีลแปลว่าปกตินี่ก็หมายความว่าปกติของคนและสัตว์พอใจอยู่ในศินห้าประการ คำว่าพอใจก็หมายความว่าต้องการให้บุคคลอื่นมีศีลสําสำหรับตนแต่ว่าไปที่น้าเสียดายที่ตนเองมักจะไม่ต้องการมีศีลสําหรับคนอื่นข้อนี้เราจะเห็นได้ชัดเพราะในข้อที่หนึ่งองค์สมเด็จพระสงฆ์สวัสดิ์ ทรงแนะนำว่าท่านทั้งหลายจงอย่าพากันทำลายชีวิตซึ่งกกนและกันอย่าปะทุธร้ายสึ่งกกนและกันในข้อนี้ขอทุกท่านจงมองในบุมกลับการประทุธร้ายร่างกายเขาการทำลายชีวิตร่างกายเขา <c oughs> อันนี้ถ้าเราเป็นผู้กระทำบางทีเราจะเป็นที่ชอบใจของเราเราจะพอใจแต่ต้าว่าถ้าเขาจะมาทำร้ายเราบ้างเราจะพอใจไหมหรือว่าเขาจะฆ่าเราบ้างเราจะพอใจไหมนี่ทุกคนก็พยักตอบกันได้ว่าไม่มีใครพอใจ ร่างกายเป็นที่รักของเราเราไม่ต้องการให้ใครมาปุษร้ายเราชีวิตเป็นที่รักของเราเราไม่ต้องการให้ใครมาทำลายชีวิตของเราก็เป็นอันว่าเรากับเขามีความรู้สึกเช่นเดียวกันนี่ต่างคนต่างยอมรับนะัถือสิทธิในชีวิตละร่างกายซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างไม่ทําร้ายซึ่งกันและกันแล้ตามความแนะนำขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวว่าถ้าเราจะเว้นข้อนี้ได้จิตใจของเราก็ต้องประกอบด้วยคุณธรรมสองอย่างเออหนึ่งเมตตาความรักสองกรุณาความสงสาร ทุกคนต่างคนต่างมีความรักทุกคนต่างทุกมีความสงสารซึ่งกันและกันรักแล้วก็ช่วยเกื้อกูลซึ่งกันและกันให้มีความสุขเมื่อเห็นว่าบุคคลอื่นใดมีทุกเราก็พยายามเรื่องทุกของเขาตามความสามารถที่เราจะช่วยได้ อย่างนี้ท่านหลายเห็นว่าพระพุทธศาสนาช่วยโลกแล้วอย่างโลกจะมีความสุขไหมถ้าว่าชาวโลกทุกคนยอมรับความช่วยเหลือของพระพุทธศาสนาในข้อนี้ <c oughs> ต่างคนต่างมีความรักกันเสียต่างคนต่างมีความสงสายกันต่างคนต่างไม่ทำร้ายร่างกายสิ่งใดกัน ต่างคนต่างไม่ประหัตประหารชีวิตซึ่งกันและกันท่านจะเห็นว่าโลกมีความสุขหรือว่าโลกมีความทุกข์ถ้าได้ยะกล่าวกันโดยธรรมก็เห็นว่าชาวโลกทั้งหมดจะมีความสุขเพราะต่างคนต่างเป็นมิตรต่างคนต่างรักต่างคนต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกันจะหาความทุกข์มาจากไหน นี่เป็นข้อที่หนึ่งที่องค์สมเด็จพระจอมไตรยทรยงแนะนําให้ชาวโลกมีความสุขแต่ว่าชาวโลกนั่นเองไม่ค็อไม่ค่อจะยอมรับนับถือคําแนะนำขอ,ององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าพระพุทธเจ้าช่วยแล้วแต่คนที่ยอมรับความช่วยเหลือไม่มีนี่สําหรับในข้อที่สอง องสมเด็จพระจินศรีกล่าวว่าจงยอมรับนับถือสิทธิซึ่งกันและกันให้ทรัพย์สิน <c oughs> จงอย่ายื้อแย่งทรัพย์สินจงอย่าคดโกงทรัพย์สินซึ่งกันและกัน,กนถ้าเป็นเช่นนั้นทุกคนต่างคนต่างยอมรับนับถือซึ่งกันและกันในสิทธิไม่ละเมิดไม่ลักไม่ขโมยไม่ยือ้อไม่แย่งไม่คดไม่โกงซึ่งกันและกัน,กน ในโลกนี้จะมีความสุขหรือว่าโลกนี้จะมีความทุกข์คำแนะนำและการช่วยเหลือในข้อดีสองนี้พระพุทธเจ้ามองพิจารณาเห็นแล้วว่าทรัพย์สินก็แต่ละบุคคล <c oughs> ที่หามาได้โดยยากและก็ไม่ต้องการให้ใครมายื้อแย่งมาลักมาขโมยมาคดโกง พระพุทธเจ้าจะได้ทรงแนะนำตามความประสงค์ของกันและกันแต่ได้ว่าคนที่จะยอมรับนับถือยอมรับความช่วยเหลือของพระพุทธเจ้ามีน้อยโลกจึงเป็นทุกข์ถ้าทุกคนต่างคนต่างยอมรับนับถือในสิทธิทรัพย์สินซึ่งกันและกันแล้วโลกจะเอาความทุกข์มาจากไหน เป็นนั้นว่าอันตร,รายในทรัพย์สินก็จะไม่มีเมื่อทุกคนหาทรัพย์สินมานได้และทรัพย์ทรัพย์สินไม่มีอันตร,รายจากการรักจางก,การขโมยสิ่งกันและกันทุกคนจะมีความสุขหรือว่าทุกคนจะมีความทุกข์นี่ขอท่านพระโยคาวาจรท่านหลายช่วยกันพิจรารณาเมื่อฟังจำได้แล้วก็ไปแนะนำชาวโลก ที่เขามองไม่เห็นว่าพร,พ,พระพุทธศาสนาจะช่วยโลกในตอนไหนนี่ข้อดีสามองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาทรงแนะนำว่าจงอยู่ยื้อย่งอย่ายื้อย่างความรักสิ่งกันและกันอย่าละเมิดสิทธิสิ่งกันและกันในความรักเราก็มานั่งนึกดูว่าคนที่เรารัก มีใครคนไหนบ้างที่ต้องการแยกคนที่เรารักถูกคนอื่นเข้ามายื้อแย่งหรือละเมิดสิทธิข้อนี้หาไม่ได้จริงๆมรรดาแต่พุทธบริษัทชายหญิงถ่าทุกคนในโลกยอมรับความช่วยเหลือพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในข้อนี้โลกนี้จะมีความสุขหรือว่าโลกนี้จะมีความทุกข์ เอาใจของท่านเองเป็นเครื่องวัด้อดีสี่องค์สมเด็จพระมหาหมุนีทรงแนะนำว่าท่านทั้งหลายจงอย่าพูดวาจาที่ไม่เป็นความจรงิงอย่าผู้ใช้วาจาหยาบคายเป็นเครื่องเสียดแทงจิตใจของบุคคลอื่น <c oughs> อย่าใช้วาจายุโยงส่งเสริมบุคคลอื่นให้แตกราวกัน และอย่าชาวะาย่าใช้วาจาที่หาประโยชน์ไม่ได้รวมความว่าวาจาทั้งสี่รายการนี้เราเองมีความปรารถนาอะไรเอาตัวเราเองเป็นเครื่องวัดถ้าใครเขาพูดในถ้อยคำที่ไม่จริงในขณะที่เราต้องการความจริงมีคนมาพูดคำหยาบคายเป็นเครื่องเสียดแทงใจ มีคนยุแยงได้แข่งแสะให้แตกราวซึ่งกันและกันแล้วก็มีคนใช้วาจาเหลวไหลไรประโยชน์มาพูดกับเราเราจะพอใจวาจาเช่นนี้ไหมอันนี้ถ้าคนอื่นไม่ตอบก็ต้องขอตอบเองก็ได้ว่าไม่มีใครต้องการคนที่ต้องการวาจาเช่นนี้มีอยู่บ้างก็เห็นเป็นคนบ้ากับคนเมาเท่านั้น แต่คนที่เขามีสติดีจริงๆไม่มีใครเขาต้องการกันนะครับว่าทุกคนต่างคนไม่ใช้วาย,ยาทั้งสี่ระการนี้โลกจะมีความสุขหรือว่าโลกจะมีความทุกข์ในะข้อที่ห้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าจงอย่าดื่มสุราเรมีไร เพราะว่ามันเป็นของมึนเมาเป็นฐานะที่ตั้งแห่งความประมาททำให้เป็นคนไร้สติสมัมชัญญะไม่ทรงอารมณ์อยู่ในความดีนี่ตามตำานาาคนที่ดื่มสุรามีไรถ้ามีความเมามันก็มีอาการไม่แตกต่างอะไรกับคนบ้าเวลาที่ไม่เมา จะทำอะไรก็มีความละอายแก่ใจรู้สึกสำนึกตัวว่าตัวอยู่ในฐานะอะไรถ้าดื่มสุราไม่ไรเมาเข้าไปแล้วจริงๆกลับกลายเป็นคนคนหนึ่งในที่ที่ไม่ควรจะร้องรำทำเพลงก็ร้องรำทำเพลงได้ในที่ที่ไม่ควรจะนอนก็นอนได้ในที่ไม่ควรจะนั่งก็นั่งได้ วาจาที่ไม่น่าจะพูดไม่ควรจะพูดก็พูดได้สภาพของคนเมาก็ไม่ต่างอะไรกับสภาพของคนบ้าเพราะไร้สติสมัญญะอาการเช่นนี้ยามปกติเรามีความต้องการหรือเปล่าเราเคยคิดบางไหมว่าต้องการให้ชาวโลกเขามารีกเราว่าคนบ้า นี่ถ้าคนที่มีสามัญสำนึกจริงๆเขาก็ไม่ต้องการกันแน่นอกจากนั้นคนที่ดื่มสุรามีไรมีความเมาตามปกติก็มักจะเป็นคนมีโรคมากที่เขาบอกว่าเป็นโรคตับแข็งบ้างร่างกายทุดโทรมบ้างประสาทเสียมบ้างแล้วก็เสียศักดิ์ศรีความดีต้องถูกสลายตัวไป ถ้าคนทุกคนต่างพากันไม่ดื่มน้ำเมาทรัพย์สินทั้งหลายที่เสียไปจากการดื่มน้ำเมาราจาเอาเงินจำนวนนั้นมาช่วยครอบครัวได้เป็นอย่างดีวันหนึ่งดื่มน้ำเมาราคาหนึ่งบาทปีหนึ่งเราต้องเสียค่าน้ำเมาไปถึงปีละสามร้อยหกสิบห้าบาทแ้่วันหนึ่งเราเสียไปสิบบาทปีหนึ่ง,งเรา,า, <c oughs> ววนนเาต้องเสียไปสามพันหกร้อยห้าสิบบาท เป็นนั้นว่าเราสูญเสียไป,ปเปล่าๆเงินจำนวนนี้เราหามาได้โดยยากนี่ถ้าหากว่าทุกคนยอมรับความช่วยเหลือขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าในคอนี้โลกจะเป็นสุขและเป็นทุกข์เรามองกันเห็นไง่ายๆว่าโลกก็จะเต็ม,มไปด้ความสุขนี่เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือของพระพุทธเจ้าที่ช่วยกับชาวโลก แต่ก็ยังมีอีกมากถึงแปดหมื่นสี่พันบธรรมขันแปดหมื่นสี่พันข้อการช่วยเหลือของพระเจ้านี้ละเอียดละออมากถ้าคนทุกคนปฏิบัติตามทั้งโลกโลกจะเต็มไปด้วยความสุขนอกจากว่าโลกจะเต็มไปด้วยความสุขแล้วโลกก็จะเต็มไปด้วยความร่ำรวยอุณาห้าขัางไปด้วทรัพย์สิสน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะการฆ่ากันการทำร้ายชีวิตสึ่งกันละกันเพราะอาัยมีจิตโหดร้ายไรยส้สติสัมปชัญญะข้อนี้เป็นเหตุใต้สูญเสียทรัพย์สินต้องมีศาลมีตุลาการมีตำรวจมีทหารต้องเสียทรัพย์สินเสียงก็ประมาณจากการซื้อสรรพาวุธเอามาปราบปรามสึ่งกันละกันเงินจำนวนนี้มีจำนวนไม่น้อย แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เราจะเห็นได้ไง่ายๆถ้าเราต่างคนต่างไม่ลักไม่ขโมยซึ่งกันและกันโลกนี้ทั้งโลกไม่มีขโมย <c oughs> เราไม่ต้องหาว่าทั้งโลกเอาเฉพาะประเทศไทยก็พอใน <c oughs> ประเทศไทยทั้งประเทศหาขโมยไม่ได้ บ้านทุกบ้านก็ต้องไม่ต้องมีประตูไม่ต้องมีหน้าต่างไม่ต้องมีกุญแจไม่มีที่ไม่ต้องมีที่เก็บทรัพย์มิชิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งกุญแจหนึ่งลูกสมมติว่ากุญแจหนึ่งดอกดอกหนึ่งราคาหนึ่งบาทเวลานี้ประเทศไทยมีคนสี่สิบสามล้านคน แล้วในจำนวนคน43ล้านคนนี้บังเอิญถ้าเราจะมีบ้านสัก20ล้านหลังคาเรือนถ้าบ้าน20ล้านหลังคาเรือนนี้ต้องจ่ายกุญแจเพื่อป้องกันขโมยเพื่อป้องกันของหายบ้านดันดอกเราก็ต้องใช้กุญแจ20ล้านดอกและกุญแจ20ล้านดอกนี่ถ้าดอกราคาละหนึ่งบาท เราก็ต้องสูญเสียเงินไปเปล่า20 20ล้านบาทแต่เวลานี้กุญแจเร็วๆที่ไหนราคาลูกดอกต้งหนึ่งบาทมันก็ไม่มีมันมีมากไปกว่านั้นแต่าการลักการขโมยกันไม่มีก็ไม่ต้องมีตำรวจ ว่ประมาณที่เราตั้งจ้างคนเป็นตนำรวจสำหรับปราบผู้ร้ายในการรบกวนเส้นกันละกันว่าประมาณปีละเท่าไรนับเป็นพันล้านแล้วก็สำหรับตู้ก็ดีเซฟก็ดีกุญแจก็ดีห้องหับก็ดีที่เรามีไว้เพื่อป้องกันขโมยไม่ขโมยลักก็ให้ขโมยลักของได้โดยยากบ้านหลังหนึ่งหนึ่งคิดเเลแล้ว ก็ต้องเสียทรัพย์สินในส่วนนี้ไปไม่น้อยกว่าสองร้อยบาทนี่ถ้าบ้านของเรามีสักยี่สิบล้านหลังลองคูณใน200สองร้อยศิลาคามันเท่าไหร่นี่เอาเฉพาะคิดไปโดยเฉลีย่ยบางบ้านก็ไม่ถึงบางบ้านก็มากกว่าบางบ้านห้องเก็บสำหรับป้องกันของหายนี่คิดราคาเป็นแสน นี่ถ้าหากว่าถ้าคนทุกคนยอมรับนับถือรือยอมรับเอาความช่วยเหลือขององค์สมเด็จตัสัมมาสัมพุทธเจ้าไปปฏิบัติความมั่งคั่ง,งสมบูรณ์จะมีมากเพียงใดคือหนึ่งเราไม่ต้องเสียเงินจ้างคนมาเป็นตำรวจเที่ต้องจ่ายเงินปีหนึ่งเป็นพันล้าน สองเราไม่ต้องซื้อทรัพย์เสียไม่ต้องเสียทรัพย์สินไปสร้างสรรพาวุธชื่อ่านหน้าให้แก่ตำรวจในปีปีหนึ่งเราก็ต้องเสียเงินไปเป็นพันล้านเหมือนกันรายการดีสามเราไม่ต้องมีพิพากษาเราไม่ต้องมีอายการไม่ต้องมีทนายไม่ต้องมีเจ้าหนี่โรงสารไม่ต้องมีอำเภอไม่ต้องมีจังหวัดเพราะว่าคนดีทั้งหมดก็ไม่ต้องมีอะไรทั้งหมด พระต่างคนต่างปกครองกันได้เองรวมกว่าบางงบประมาณประจำปีของประเทศไทยปีหนึ่งหลายหมื่นล้านบาทนี่เป็นงบเพีงการจ่ายก็ไม่ต้องจ่ายออกไปเพราะโลกทั้งโลก,ท,โลกทุกคนต่างคนต่อต่างมีธรรมะเป็นเครื่องปกครองปองกันคนต่างคนยอมรับนับถือสิทธิสิ่งกันและกัน คนทุกคนเป็นคนดีโลกนี้จะเต็มไม่ได้ความมั่งคั่งสมบูรณ์โลกนี้จะเต็มไม่ได้ความสุขโลกนี้จะเต็มไม่ได้ความแจ่มใสเพราะว่าคนทุกคนในโลกนี้ต่างคนต่างเป็นมิตรกันต่างคนต่างเป็นสหายกันต่างคนต่างเป็นที่รักซึ่งกันและกันต่างคนต่างหวังการเกือ้อกูลซึ่งกันและกันหาความเป็นศัตรูกันไม่ได้ เป็นอนาบ้านช่องของชาวโลกทั้งหลายก็ไม่ต้องสร้างแข็งแรงนักไม่ต้องลงทุนมากไม่ต้องเสียทรัพยากรมากค่าสันพาวุธของประชากรทั้งหลายในโลกคนทีี4ล้านคนอย่างน้อยที่สุดอขอโทษคน43ล้านคนอย่างน้อยที่สุดก็จะต้องมีสรรพาวุธไว้ป,ป้องกันผู้ร้ายไม่น้อยกว่า4 40ล้านชิ้น แตลละชิ้นราคาเท่าไรนีร่ระบรรดาเพื่อนวิสุทธิสมณีทั้งหลายการที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแนะนำให้ท่านหลายเป็นผู้มีศีลสมบูรณ์คือถึงพร้อมบริศีลแล้วว่าถ้าคนทั้งโลกเป็นผู้มีศีลสมบูรณ์ถึงพร้อมบริศิลเหมือนกัน คนทุกคนพวกนั้นเขาจะมีความสุขหรือว่าเขาจะมีความทุกข์แลวโลกทั้งโลกนี้ถ้าปฏิบัติเหมือนกันโลกจะมีความสุขหรือว,ว่าโลกจะมีความทุกข์การช่วยเหลือเกือ้อกูลซึ่งกันและกันด้วยวัตถุแต่จิตใจยังคิดวัตถุสลายซึ่งกันและกันนั่นไม่ได้หมายว่าโลกที่จะมีความสุขมันเป็นโลกที่เตรียมไว้วยความทุกข์ แต่คนทุกคนต่างยอมรับนับถือสัจธรรมคือสินห้าบริการเหมือนกันทั้งหมดตามที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตสรงแนะนำไว้โลกนี้จะเต็มไปด้วยความสุขจะหาความทุกข์อะไรไม่ได้และวสำหรับการแนะนำน,น,น,นจริยาพจ,รจ,รจ,รจรนจารณะข้อที่หนึ่งวันนี้ความจริงน่าจะพูดข้อที่สอง แต่ว่าไปได้ยินข่าวว่าเขาบอกว่าพุทธศาสนาไม่ช่วยโลกเลยยังในก็นเ,เอามาแนะนํากับบรรดาท่านหลายถ้าจําได้ก็ก็ช่วยไปแนะนําคนอื่นเขาด้วยว่าพระพุทธศาสนาช่วยแล้วแต่คนที่รับความช่วยเหลือจากพระพุทธศาสนาไม่มีเอาสล่ะสำหรับวันนี้เรื่องเจรณาสบห้าข้อที่หนึ่งก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้